พรทิพย์เบญจพรครับ ให้ความช่วยเหลือ สุมายาสาวบ้านป่าไปพบร่างของสุมายา ที่หน้าผาใหญ่
ประคองนางพาลงนั่ง ให้แปลกใจจัง สาวเจ้า พบนางตกขากลางหุบเขา ยิ่งทำให้สาว สงสัย ดูไร ราคินกินข้าวอยากรู้ ว่าเขา เป็นใคร ตายจริง ดูสิ
เขาเป็นใครนะจ๊ะพี่
ดูลักษณะผิวพรรณของผู้หญิงคนนี้ เขาไม่ใช่คนบ้านป่าเหมือนพวกเราแน่
ก็นั่นน่ะสิจ้า
ฉันน่าสงสารเหลือเกิน
ไม่รู้เป็นใครมาจากไหนแล้วโดนใครทำร้ายมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ ดีนะที่มาเจอเราสองคนที่จะไปตักน้ำอยู่พอดีเอางี้แล้วกัน
เอายังไงดีจ้า
เดี๋ยวเราให้ผู้หญิงคนนี้พักอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วเราไปตักน้ำแล้วเราก็ค่อยย้อนกลับมาช่วยเขา
พักอยู่ที่นี่ งั้นเรารีบไปตักน้ำกันเถอะจ้า
ไปกันเถอะจ้า
ในขณะที่มังสีจักร ออกตามหา ราชบุตรจันทิมา พบนางร่างหนึ่ง
นี่อากาศมันร้อน หรือ หล่อนวิ่งลม เอ๊ะหรือเป็นลมกันเล่า ว้าว ปากคอคางคิ้ว ผิวขาว สมกับที่เฝ้า ไฟฟัน ผิวพรรณ พองพอง น้องพรพรหมเอ๊ะรูปร่างเหมือนผมไม่ผิด หรือแม่ตาคม จะเป็นพรหมลิขิต เป็นคู่ ชีวิต แสนหวาน จะหอมแก้วตาปลุกมาให้ตื่น ถ้าเธอ ไม่ฟื้นผมฟัน
มังสีจักร
เสียงใครอ่ะใครอยู่แถวนี้
เจ้าจงหยุดการกระทำของเจ้าเดี๋ยวนี้ นางผู้นี้ ถึงแม้จะตัวเท่าเจ้า แต่ไม่ใช่เนื้อคู่ของเจ้า
โอ้ย
นางสูงส่งกว่าที่เจ้าจะเอื้อมมือสอยลงมา
สูงส่ง
สิ่งที่ทำได้ จงดูแลให้นางอยู่อย่างปลอดภัย ไปได้ละมังสีจ้ะ จงดูแลให้นางอยู่อย่างปลอดภัย
เดี๋ยวก่อน ช้าก่อน นี่มันอะไรกัน หรือจะเป็นเสียงของพระเสื้อเมืองทรงเมือง ที่ปกปักรักษาแผ่นดินพม่าใต้แห่งนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้น ข้าจะทำตาม จิตวิญญาณของข้าก็แล้วกัน ผู้หญิงคนนี้ เขาอาจจะช่วยให้ผืนแผ่นดินพม่าใต้ รอดพ้นจากอันตรายในภายภาคหน้าก็เป็นได้ ตัวเอง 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 ไปอยู่ด้วยกันนะปะเดี๋ยวอุ้มเองปะ
ไม่ถนัดพี่จะนำพาไป
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไอ้บ้าการเห็นผู้หญิงแล้วไม่ได้แม่ตัวแค่นี้ดูสิช่างกล้านะเห็นผู้หญิงเขานอนหลับแกถือโอกาสเหรอฮะเป็นผู้ชายฉวยโอกาสแกเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่ามาทำอย่างนี้กับเขาได้ยังไงไอ้ผู้ชายฉวยโอกาส
โอ้ คือว่า ขอโทษ ไม่คือว่า แต่ว่า ว้าย แหมแม่คุณเอ้ย
อันนี้เสียงสองใช่ไหม ตกใจหมดเลย
เป็นไงล่ะ คุณ
ทำไม
พูดไม่มีจังหวะให้ผมได้แทรกเลย เหตุผลนั้นไม่คิดจะฟังกันบ้างเหรอฮะ
เหตุผลอะไรก็เห็นกับตาว่าแกกำลังจะพาผู้หญิงคนเนี้ยฮะ
ใช่ ผมกำลังจะพาผู้หญิงคนนี้ไปจากที่นี่แต่ไม่ได้หมายความว่าผมเนี่ยคิดไม่ดีไม่ร้าย ผมต้องการจะช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ต่างหากเล่าพาเขาออกจากป่า ไปอยู่ในวังหลวง
ไปอยู่ในวังหลวง
ใช่ ว่าแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรกับเธอสองคนอย่างนั้นเหรอ
ไปที่ไหน ไม่ได้เป็นอะไรกับพวกฉันหรอกพวกฉันก็เห็นเขาน่ะตกอยู่กลางเหวก็เลยช่วยเหลือเขาไว้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาน่ะเป็นใคร
ฟ้าจะต้องประทานมาแน่ๆฟังไว้นะ ฉันเองให้นามว่ามังสีจันทร์เป็นทหารรับใช้องค์กษัตริย์เรมินทรภัยในแผ่นดินพม่าใต้
เป็นทหาร
ตอนนี้ราชบุตร ทรงพระนามว่าจันทิมานั้นได้หายสาบสูญไป จะเป็นตายร้ายดีก็ไม่มีใครทราบ ข้ามีเวลาแค่1 ปีเท่านั้น หากแม้นว่าหาพระองค์ท่านไม่เจอ รัตนบัลลังก์หลวงพม่าใต้จะต้องตกต้องไปเป็นของรามินผู้เป็นพี่ หากแม้ว่าเรื่องนั้นเกิดขึ้น อย่าว่าแต่ข้าเลยที่จะเดือดร้อน แม้แต่เจ้าในป่าแห่งนี้ก็จะไม่มีที่ซุกหัวนอน บ้านเมืองจะวุ่นวายกันไปใหญ่โต
อุ้ยตายแล้ว
เพราะฉะนั้นหากแม้ว่าเจ้าอยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือชาติและบ้านเมืองแล้วล่ะก็ ผู้หญิงคนนี้ต้องไปกับข้า
ไปกับท่าน
ใช่
เอายังไงดีถ้าหากว่าอยู่เราต้องเดือดร้อนแน่นอนเลย
อือฮึ
ถ้าอย่างนั้น ฉันยอมไปด้วยก็ได้
ไปด้วยนะ
ใช่
ดีเหมือนกันจะได้ดูแลกันไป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 ลุกเลยจ้ะลุกเลย
ให้ความช่วยเหลือ สุมายาและหญิงบ้านป่า
หอมจังเลย
อะไรจะเกิดขึ้นในภาย